กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้กัมมี่ก็อยู่ใน AMB รวย168นะทุกคนอยู่กับเกม Fortune Ox เนาะ ก็ตอนนี้ช่องกัมมี่พาปั่นคือโดน YouTube เตือนไป1อาทิตย์นะ <laughs> กัมมี่เลยลงช่องนี้แล้วกัน ลงช่องคุณยาย2ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนมีงบอยู่ 6,400 เนาะ มาเล่นเลยแล้วกัน 6,000 ขอเบ็ด60แล้วกัน ขอแบบกำไรรวดเร็วได้ไหม
666，太秀了！
ขอไวๆเหลือ 5,000 แล้ว
666，宁财旺盛。
น่าจะมาทีเดียวเต็มจอไปเลยเนาะขาด3ตัวเองอะ
太秀了！
มากัมมี่ขอเบ็ดเพิ่มเลยแล้วกันเป็น70
666，太秀了！
เข้ายากเหมือนกันนะทุกคน หรือว่าวันนี้เราจะไม่มีดวง ไม่รอดแน่เลย
牛进百倍。
เร็วขอกำไรสัก1,000ก็ยังดี
钻。
เข้าเลย
牛气冲天！
ต้องอย่างนี้ ดีที่เพิ่มเบ็ดไว้แล้ว ไม่เอาประทัดได้ไหม ขอตัวแพงๆหน่อย ส้ม ไม่ได้ต่างจากประทัดเลย ขอแพงกว่านี้ ขอแพงโอ้โหประทัดอีกแหละอย่าบอกนะจะเอาประทัดให้ได้อะ ไม่เอา เอาตัวนี้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ประทัดส้มก็ได้มา ขอเต็มจอหน่อย โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ทุนน้อยไม่ช่วยกันเลยว่ะจะเต็มจอก็ไม่เต็มจอเมื่อกี้วายเป็นแถวเลย แล้วคือก็ต้องไปต่อนะทุกคนเฮ้ย
666。
อ่ะเอามาเหอะตัวถูกเอามาเลย ขนาดตัวถูกยังไม่ให้กันเลยนะทุกคน อ่ะขอเบ็ดเพิ่มแล้วกัน80
太秀了！赞。牛财旺盛。
ขอล่ะขอเต็มจอเลย จะเต็มก็ไม่เต็มขาด2ตัว
666。
<coughs> เสียงแหบหมดแล้ว
太秀了！
เข้าเหอะ
赞。
เข้าเหอะเหลือ 3,000 แล้ว
666。太秀了！赞。666。太秀了！赞。
666，太秀了！赞。
เข้าเถอะ 1,000 สุดท้ายแล้วนะ
666。
อุตส่าห์เข้าไวดันไม่ได้เต็มจอ เซ็งมากเลยว่ะทุกคน
太秀了！赞。
มา ไม่น่ารอดแล้วแหละ เอาวันนี้ยอมทุกคน เข้าให้แล้วแต่ไม่เต็มจออ่ะ สงสัยมันจะไม่เข้าแล้วแหละ อีกนานเลย
流星百倍。
อย่างดีได้ตัวแพง
666。太秀了！赞。
ฮะ ทุกคน เบเ70หมุนสุดท้ายเนาะ โอเค ปิดเสียงเกมเลยไม่รอนะคะ เข้าแล้วแต่มันไม่เต็มจอให้ โอเคทุกคนเอาไว้เข้ามาแก้แค้นวันหลังแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย